เราทำมาสองครั้ง ครั้งแรกก็เบี้ยว
ใช่ค่ะครั้งสองก็เบี้ยวจนแบบพอแล้วอ่ะกลัวว่าแบบทำอีกแล้วมันจะเบี้ยวอีก
ครั้งที่สองก็เบี้ยว อ่า มาครบทุกด้านเลยทั้งซ้ายทั้งขวาครั้งนี้ตรง
ใช่ค่ะ
อืม
หมอเจรับจบ
ครั้งนี้ตรง อ่ารับจบเลยนะคะ ก็เห็นเลยนะคะในเรื่องของความเบี้ยว เบี้ยวจนกระทั่งว่าซิลิโคนก็คือดันมาจนเห็นขอบนะคะ
คือตรงนี้สูงไปนิดนึงนะสูงไปแล้วมุมระหว่างหน้าผากกับจมูกอ่ะมันเป็นมุมที่ไม่มีความ
สูงสูงมาก
curve
ตรงเนี้ยความเบี้ยวความเอียงของเขาเนี่ย มันเบี้ยวเอียงจนเห็นแกนชัดเลย
เห็นแกนเห็นขอบได้ตรงนี้เป็นซิลิโคนแล้วก็ตรงปลายเนี่ยใช้กระดูกอ่อนหลังหูร่วมกับผนังแกนกลางจมูกนะ septum นะครับรายการตั้งก็ปลายเนี่ยเราต้องทำให้มันมีความเล็กเนาะไม่ใหญ่มากนะครับไล่ slope ไปนะครับทิ้งหยดน้ำไว้เล็กน้อยจะได้ทรงที่มีความน่ารักนะ
ทรงละมุนมากค่ะ เพื่อนก็ทักว่าหน้าหวานขึ้น เพราะว่าจมูกเดิมมาทำให้หน้าดูดุ
อ่า
คิดถึงฉันอีกแล้ว ที่เธอไปก็รู้ว่าเธอก็คงไม่รัก
ชอบมากค่ะ ยิ่งแบบจะเข้าเดือนที่สองจมูกยิ่งเข้าที่ยิ่งเข้าที่ยิ่งถูกใจค่ะ คนทักว่าทำที่ไหนทรงสวย
คิดถึงฉัน